ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับ ในการปลดล็อกนะครับในรถ Kia Grand Carnival นะครับซึ่งก่อนที่เราทำการปลดล็อกนะครับเราก็ต้องทำการถอดอุปกรณ์ตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นจอบอกสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องนะครับหรือตัวความเร็วแล้วก็เป็นจอแสดงผล display นะครับของระบบ audio รวมทั้งระบบ control แอร์ต่างๆนะครับเราก็ได้ทำการถอดออกมานะครับเพื่อจะทำการถอดเจ้าตัว front ซึ่งในระบบเกียร์นะครับในการปลดล็อกนะครับซึ่งระบบจะเป็นระบบ CAN bus นะครับวันนี้เราก็ได้ใช้กล่องนะครับเป็นกล่อง CAN bus นะครับของเกียร์มาทำการปลดล็อก นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวกล่อง unlock ตัวนี้นะครับในรถ Kia Grand Carnival คันนี้ครับเดี๋ยวขั้นตอนในการ unlock เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการปลดล็อกนะครับในรถ Kia Grand Carnival คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เป็นส่วนของในตัว front นะครับซึ่งเป็น front เป็นดินเดียวนะครับ เรามาดูในส่วนนะครับขั้นตอนในการปลดล็อกนะครับซึ่งเป็นระบบ CAN นะครับวันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวกล่อง นะครับซึ่งเป็นระบบ CAN นะครับมาทำการปลดล็อกเข้าไปนะครับนะดูการเข้าสายนะครับทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับเราก็ได้ทำการนะครับ ปลดล็อกเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการประกอบเจ้าตัว front เข้าไปนะครับแล้วประกอบเจ้าตัวจอ display เข้าไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการประกอบเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับ สำหรับขั้นตอนนะครับ ในการปลดล็อกนะครับในรถ Kia Grand Carnival คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบดูนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดนะครับทาง YouTube นะฮะ โดยผ่านทาง AI Box นะครับเราเลือกสัก track หนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองเคลื่อนตัวดูนะครับปกติเข้าเกียร์ปุ๊บภาพก็จะโดนตัดไปแล้วฮะเห็นนะ นี่เราก็ยังสามารถชมความบันเทิงได้อย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการปลดล็อกนะครับในรถ Kia Grand Carnival คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะ ขณะรถมีการเคลื่อนตัวเราก็สามารถชมความบันเทิงได้อย่างต่อเนื่อง นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Grand Carnival นะครับอยากจะมานะครับทำการปลดล็อกนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็จะมีกล่องนะครับปลดล็อกนะเป็นกล่อง CAN bus นะครับตรงรุ่นนะครับกับรถเกียร์โดยเฉพาะเลยนะครับ